จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าโลกของเรานั้นเคยถูกมนุษย์ต่างดาวบุกโลกมาแล้วตั้งแต่สมัยยุคไดโนเสาร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูสปอยหนังอีกครั้งหนึ่ง และในคลิปวันนี้นะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่อง 65 ผจญภัยนรกล้านปี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น อย่าลืมเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เรื่องราวนะครับ เริ่มต้นในฉากแรกนะครับ เป็นฉากที่อุกกาบาตนั้นพุ่งชนกับยานอวกาศยานหนึ่งนะครับ ซึ่งยานอวกาศนี้นะครับเป็นยานสำรวจนะครับของมนุษย์ต่างดาวนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหน้าตาแม่งก็เหมือนมนุษย์นั่นเองนะครับ ยานลำนี้นะครับเข้ามาในวงโคจรของระบบสุริยะ หรือระบบสุริยะจักรวาลของเรานั่นเองนะครับ ก็ ยานลำนี้นะครับมีผู้คนมากมายครับซึ่งก็เป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับ เดินทางมาจากอีกโลกหนึ่งเพื่อที่จะมาสำรวจดวงดาวหรือดาวโลกของเรานั่นเองนะครับ ปรากฏว่าด้วยความที่พระเอกของเรานะครับเป็นนักบินแม่งหลับนะครับ แล้วก็ได้ชนกับอุกกาบาตเลยทำให้ยานนะครับ ตกลงมาที่โลกนะครับ คนมากมายนะครับที่มาสำรวจโลกด้วยกันนะครับ ก็ได้หลุดลอยปลิวไปจากยานลำนี้นะครับ เลยทำให้ผู้คนนั้นเสียหายและตายเป็นจำนวนมากเลยนะครับ และเขาก็ได้เผลอสลบไปนะครับ ฟื้นใหม่อีกทีนึงครับเขาก็พบว่ายานของเขานั้นเสียหายเป็นอย่างมากเลยนะครับ พร้อมกับบาดแผลที่ได้แทงเอาไว้ที่บริเวณท้องเขานะครับ แต่ด้วยความที่ยานลำนี้นะครับมีเทคโนโลยีที่ยิ่งกว่ามนุษย์ของเรานะครับเขาก็ได้ใช้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ดึงอาวุธออกมานะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับเลยทำให้เขาหายป่วยในทันทีครับความที่โลกใบนี้นะครับไม่รู้ว่าอากาศจะเป็นยังไงครับเขาก็เลยใส่ชุดอวกาศนะครับ เดินออกไปบริเวณสำรวจรอบๆยานนะครับ ก็พบว่าทุกส่วนนะครับที่มีผู้คนอยู่นั้นเสียชีวิตหมดสิ้นแล้วนะครับ อยู่นะครับก็มีน้ำอะไรประหลาดๆเข้ามาในยานนะครับเขาเห็นท่าไม่ดีนะครับ จึงหยิบอาวุธนะครับ แล้วก็เดินออกไปสำรวจบริเวณนอกยานอวกาศของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นฉากฉายรวมๆครับว่า ดาวแห่งนี้นะครับไม่มีแสงอะไรเลยนะครับ เป็นช่วงเวลามืดนะครับ แล้วก็เขาก็พบว่ายานของเขานั้นจมน้ำนะครับ บริเวณรอบๆยานนะครับ ก็พบกับสัตว์ประหลาดบางอย่างนะครับ ซึ่งเขาก็รู้สึกกังวลนะครับ แต่ก็พยายามเดินออกไปนะครับ รอบๆของเขานั้นมีแต่ผู้คนนะครับ ที่หลุดออกมาจากยานอวกาศแล้วก็ได้เสียชีวิตโดยทันทีนะครับ เขารู้สึกเสียใจอย่างมากเลยนะครับ ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องเสียชีวิตนะครับ เขารู้สึกท้อและรู้สึกเหนื่อยนะครับ และพยายามที่จะขอติดต่อกลับบ้านไปนะครับ แต่ด้วยความที่ยานของเขานั้นพังนะครับ เขาจึงไม่สามารถติดต่อไปที่ยานแม่ได้นะครับ เขาก็เลยต้องพยายามที่จะหาวิธีเอาตัวรอดให้ได้นะครับ โดยการหาวิธีติดต่อไปที่ยานส่วนที่เป็นท่อนหลังนะครับ ซึ่งท่อนหลังนั้นจะสามารถติดต่อไปที่ยานแม่ได้นะครับ แต่ด้วยความที่ไม่สามารถติดต่อใครได้เลย เนื่องจากว่าคนที่อยู่ในท่อนหลังนั้นได้เสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับ เขาจึงตัดสินใจว่าเขาจะต้องเดินทางไปนะฮะ ในระหว่างที่เขากำลังเดินทางอยู่นะครับ เขาก็พบว่ามันมีสัญญาณชีพจรคนคนหนึ่งนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาจึงเดินเข้าไปในสำรวจเข้าไปในพงหญ้านะครับ ก็พบว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ ลืมตาขึ้นมาครับเขาเลยรีบช่วยเอาไว้นะครับ แต่ด้วยความที่มันพังนะครับ เขาเลยต้องปืนยิงนะครับทำให้สามารถปลดชนวนของตู้ออกมาได้นะครับ แล้วก็อุ้มเด็กออกมานะครับแต่ในระหว่างที่เขากำลังอุ้มเด็กเดินมาอย่างทุลักทุเลนั้น เขาก็พบกับร่องรอยของ รอยเท้าของสัตว์บางอย่าง หรือสิ่งมีชีวิตบางอย่างนะครับ ซึ่งเขาก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทไหนนะครับ ในตอนนั้นนะเขาพยายามที่จะพาเด็กกลับมาจนถึงยานนะครับ แล้วก็ให้ยานก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ในการปฐมพยาบาลนะครับ ช่วยเหลือเด็กจนเด็กนั้นฟื้นขึ้นมาได้นะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับเขาขึ้นไปดูบนยานนะเขาพบว่ามีสิ่งแปลกประหลาดอยู่รอบๆตัวมากเลยนะครับ เป็นซี่โครงสัตว์ขนาดใหญ่หรือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ซึ่งเขายังไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร แต่ดูจากปากแล้วเขี้ยวฟันอันแหลมคมนั้นดูแล้วน่ากลัวมากๆ รวมถึงพื้นนั้นมีควันพร้อมกับน้ำพุนั้นปะทุขึ้นมานะครับ เลยทำให้มือเขานั้นไปกันกับหน้าไว้เลยทำให้โดนสะเก็ดน้ำพุร้อนนะครับ เลยทำให้ชุดที่มีประสิทธิภาพของเขานั้นได้เสื่อมลงโดยทันทีนะครับ เนื่องจากว่าความร้อนของน้ำพุนะครับ ด้วยเหตุบังเอิญเลยทำให้เขามองเห็นว่ายานอีกท่อนหนึ่งนั้นอยู่ฝั่งตรงข้ามของเทือกเขา เขาจึงนำเครื่องสัญญาณไปตรวจสอบ แต่ก็พบว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่บางตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นไดโนเสาร์นั่นเอง การจู่โจมมาทันทีครับ ด้วยความที่เขาตกใจเขาจึงหักคอไดโนเสาร์ตัวน้อยๆนี่ออกไปทันทีครับ แต่เขาก็ยังรู้สึกกังวลอยู่เขาเลยเอาปืนไปจิ้มปุ๊บแม่งก็แหวงมาปุ๊บแม่งก็ตกใจเลยทันทีครับ แล้วโอ้โหหัวใจจะวายหัวใจจะวาย หลังจากนั้นครับเขารีบเดินกลับไปนะครับ ก็ไม่พบว่าเด็กสาวนั้นได้ลุกขึ้นมาครับ แล้วก็พยายามจะวิ่งหนีเขานั่นเองครับ เขารีบเข้าไปช่วยทันที แล้วก็พบกับสิ่งแปลกประหลาดที่กำลังเดินอยู่และทำให้กิ่งไม้นั้นสั่นไหวนะครับ เขาทั้งสองคนจึงตัดสินใจว่ารีบหนีกันเถอะมึงอย่าอยู่เลย แล้วก็รีบหนีครับเข้าไปในยาน ซึ่งเขาสองคนก็ได้คุยกัน ซึ่งเด็กนั้นเป็นคนอีกชนเผ่าหนึ่งซึ่งก็ใช้คนละภาษากับเขานั่นเองนะครับ แต่ด้วยความที่เด็กนั้นพยายามหนีนั้นนะครับ ก็เลยทำให้มือนั้นโดนแผลจากน้ำพุร้อนไปด้วยนะครับ เขาจึงเอายามาป้ายให้กับเด็ก เพื่อที่จะรักษาเด็กส่วนเด็กนั้นพูดอะไรนะครับ แม่งก็แปลไม่ออกนะครับ แม่งก็พูดพูดพูดไป สุดท้ายแล้วเลยต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ นั่นก็คือเททรายดินแดงลงไปนะครับ ที่พื้นโต๊ะ แล้วก็ส่งสัญญาณว่าเราจะต้องข้ามเขาเพื่อที่จะไปหาคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเด็กก็บอกว่าพ่อแม่ของฉันอยู่ตรงนู้นนะ แต่แม่งก็เป็นภาษาใบ้นั่นแหละว่าพ่อแม่ของฉันอยู่ตรงนู้น ในระหว่างที่พี่ชายของเรานะครับกำลังเก็บกวาดอยู่นะครับ ก็พบว่ามีวิดีโอที่เป็นลูกสาวของเขานั่นเองครับ เปิดอยู่นะครับ เลยทำให้รู้ว่าเด็กน้อยคนหนึ่งนะเป็นคนเปิดเขาเขารู้สึกสะเทือนขวัญมากเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ ลูกสาวของเขาได้เสียชีวิตไปนะครับ ในตอนที่เขาออกมาสำรวจโลกนั่นเองนะครับ เลยทำให้เขารู้สึก หัวร้อนอย่างมาก แล้วก็บอกกับเด็กว่าห้ามมายุ่งกับวิดีโอของฉัน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เริ่มออกเดินทางนะครับ ซึ่งก็มีเสียงหรือสิ่งแปลกประหลาดอยู่ตลอดทาง ซึ่งก็พบว่าแม่งไม่มีอะไรเลยแม่งคิดกันไปเองนะครับ ทั้งสองคนในระหว่างที่เดินนั้นก็พยายามหาของกินไปด้วยครับ ซึ่งเด็กเห็นอะไรแดงๆปุ๊บวิเบอร์รี่กูกินได้แน่ๆเลย แต่จริงๆแล้วก็ยังไม่กล้ากินครับ ใส่โยนไปให้พี่ชายของเรานะพี่ชายของเราแม่งก็เริ่มยั่วแล้วเริ่มโมโหแล้วมึงโยนไม่หยุดเลยครับ ทีนี้พี่ชายของเราก็รีบหยิบมาปุ๊บแล้วก็ใส่เครื่องที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับว่า ของแต่ละอย่างนั้นสามารถกินได้ไหมครับพอใส่ไปปุ๊บแม่งขึ้นมาเป็นสีแดงทันทีครับ ก็คือมึงกินแล้วมึงตายซี่แง่แก่แน่นอนนะครับ ก็เลยบอกว่าถ้ามึงกินมึงลงไปในดินแน่นอนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เดินไป ซึ่งเด็กแม่งก็ล้อเลียนนะครับ ปรากฏว่าแม่งมีแมลงมาเกาะที่พี่ชายของเราครับ แล้วทำให้เป็นยางเหนียวๆเกาะที่หน้าแล้วก็มือเลยครับ แม่งป้ายอะไรก็ป้ายไม่ออกครับ ซึ่งเด็กแม่งก็หัวเราะเยาะเลยนะครับ พอพี่ชายและเด็กของเรานะครับกำลังจะเดินทางต่อนะครับ พี่ชายของเราแม่งก็ทำมือมาจะป้ายมึงเข้ามาใกล้ๆกูป้ายหน้ามึงแน่นะครับ ซึ่งเด็กแม่งก็กลัวนะครับ พี่ชายแม่งก็ล้อเล่นอยู่ๆนะครับ ไปพบกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นไดโนเสาร์ยุคดึกดำบรรพ์ของโลกเรานั่นเองนะครับ แม่งติดอยู่ในบ่อน้ำมันนะครับ แล้วก็ลุกขึ้นมาไม่ได้ครับ เด็กแม่งรีบวิ่งเข้าไปช่วยทันทีครับ พี่ชายของเราแม่งบอกมือกูเลอะยางอยู่แล้วมึงให้กูเลอะน้ำมันอีก เด็กแม่งก็หัวเราะเยาะใหญ่แล้วก็บอกว่านี่เป็นไงเราได้ช่วยชีวิตสัตว์ตัวหนึ่งครับ ไม่ทันไรแม่งกำลังเดินเดินอยู่ปุ๊บแม่งโดนสัตว์อีกเผ่าพันธุ์หนึ่งงับแดกเต็มที่เลยครับ ทีนี้เด็กแม่งก็เริ่มกลัวแล้วเพราะว่าพวกนี้แม่งกินเนื้อครับ พี่ชายเราก็เลยรีบพาเด็กไปหลบหลังพุ่มไม้นะครับไดโนเสาร์กลุ่มนั้นก็ได้หนีไปนะครับ ซึ่งเขาทั้งสองคนก็เลยรอดชีวิตกลับมาได้นะครับ หลังจากนั้นเขาทั้งสองคนก็ต้องคิดดีๆแล้วนะครับว่าเฮ้ยแม่งถ้าเกิดจะไปไหนสักที่หนึ่งก็ต้องระวังละเขาไปบริเวณ น้ำตกนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มไม่มีอาหารให้กิน เขาเลยต้องไปกินน้ำเปล่ากันประทังชีวิตกันชั่วคราว และความสนุกของเรื่องมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ เมื่อพี่ชายของเรานะครับ ได้ปีนต้นไม้ขึ้นไปนะครับ เพื่อที่ไปดูว่ายานนั้นอยู่ตรงไหนใกล้ถึงแล้วหรือยัง ส่วนเด็กน้อยมันก็ยังคงแซะพี่ชายของเราไม่หยุดนะครับ อยู่ๆนะพี่ชายของเราแม่งดันพลาดนะครับ ตกลงมาครับ แขนหักทันทีครับ เด็กสาวแม่งก็ทำอะไรไม่ถูกเลยทีนี้ ส่วนในพี่ชายแม่งก็โอ้โหแม่งแขนกูหักแขนกูหักทำไงดีเนี่ย ไม่ทันไรครับ อยู่ๆแม่งมีพวกไดโนเสาร์ ค่อยๆคลานเข้ามาครับ ซึ่งไอเด็กแม่งก็เห็นละ ส่วนไอพี่ชายของเราแม่งแขนยังคงหักอยู่แม่งทำอะไรไม่ได้ปุ๊บแม่งรีบบอกว่าเฮ้ยมึงรีบไปเอาปืนมาแม่งก็ชี้ปืนให้หยิบมา น้องสาวแม่งก็รีบไปหยิบปืนมาครับ ในตอนนี้นะครับไดโนเสาร์แม่งก็เริ่มเข้ามาใกล้ๆแล้ว ปรากฏว่าพี่ชายของเรานะครับแม่งเอาปืนนะครับงัดแขนตัวเองจนแขนกลับมาได้ปกตินะครับ แล้วก็สู้กับไดโนเสาร์ได้ทันควันนะครับ จัดการไปได้เรื่อยๆครับ แต่ปัญหามันก็คือไอ้พวกไดโนเสาร์เนี่ยมันมาเป็นฝูงครับแม่งเยอะมากจริงๆเลยนะครับเลยทำให้พี่ชายของเราบอกให้เด็กน้อยของเราหนีไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นพี่ชายของเราก็ได้โยนระเบิดไปนะครับแม่งก็เป็นเม็ดมะยมเล็กๆเนี่ยแหละอยู่ๆแม่งก็ตุ้มนะครับ หลังจากนั้นนะพี่ชายของเราก็ได้สู้ต่อนะครับ สู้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 ยิงไปนะครับ เสียงมันก็ดังออกมาจนถึงข้างนอกครับ เลยทำให้น้องสาวนั้นค่อนข้างเป็นห่วงนะครับ เด็กหญิงคนนี้ก็มองไปปุ๊บอ้าวเฮ้ยแม่งนี่เสือปะจระเข้ว่ะแม่งเอ้ยไม่ใช่ปะนกละนกยักษ์ซะด้วยครับหันมาปุ๊บโอ้โหนกยักษ์แม่งมาเป็นฝูงเลยกูจะโดนแดกไหมเนี่ย ค่อยๆคลานกลับไปนะครับคลานกลับไปคลานกลับไปครับแม่งเหมือนหนีเสือปะไอ้เข้แล้วไอ้เข้ปะไอ้เสืออีกทีนึงนะครับ แม่งกลับไปปุ๊บแม่งก็เจอไอ้พวกไดโนเสาร์นี่อีกโอ้โหแม่งค่อยๆคลานมาทีละสองตัวแล้วส่วนนกแม่งก็หนีไปแล้วครับ ตัวหนึ่งก็โดนแดกแล้วครับ ทีนี้ น้องสาวเราแม่งก็ไม่รู้จะทำยังไงละโอ้โหไดโนเสาร์แม่งก็วิ่งเข้ามาละสองตัวมึงอย่างกับตัวอะไรเนี่ย ตัวเงินตัวทองหรือเปล่าเนี่ย มาปุ๊บปรากฏว่าพี่แชงเรามาช่วยไว้ได้ทันครับยิงจนแม่งกระจุยเลยครับ แต่อีกตัวหนึ่งแม่งหาม น้องสาวของเรานี่ครับไปทันทีครับแต่ด้วยความที่เอาพี่ชายของเราแม่งเอาปืนยิงขู่แม่งก็เลยหนีไปปุ๊บตอนนี้น้องสาวแม่งเริ่มประหม่าแม่งเริ่มกลัวละกลัวทุกอย่างที่เข้ามาใกล้ๆละทีนี้ทำอะไรไม่ได้ละ พี่ชายของเราแม่งก็เลยเป่าขลุ่ยครับเป่าขลุ่ยผ่านปากนี่แหละครับจนกระทั่งน้องสาวของเรานะครับก็ค่อยๆสงบจิตใจลงไปได้นะครับตอนนี้ครับทั้งสองคนก็ต้องรีบหาที่นอนกันแล้วเพราะแม่งดึกละการเดินทางในตอนกลางคืนซึ่งมองไม่เห็นทางนี่แม่งก็อันตรายนะครับพี่ชายของเราแม่งก็ไม่รู้จะพูดยังไงสื่อสารยังไงแม่งก็เลย อ่ะบอกว่ามึงอุกเหลียวอุกเหลียวมึงนอนเนี่ยละหลังจากนั้นเขาก็ได้ติดตัวเซ็นเซอร์นะเพื่อที่จะเช็คว่า จะเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับบนโลกใบนี้นะครับซึ่งก็พบว่ามีดาวเคราะห์น้อยดวงใหญ่มากๆนะครับกำลังจะพุ่งชนโลกนะครับ เขาก็เลยวางแผนไว้ว่าเขาจะต้องรีบหนีออกไปให้ได้ทันนะครับหลังจากนั้นเขาก็เลยเปิดวิดีโอที่ดูลูกสาวของเขานะครับพยายามทำนู่นทำนี่อยู่ในบ้านนะครับแล้วเขาก็ได้เล่าให้กับน้องสาวฟังนะครับว่าจริงๆแล้วลูกสาวของเขาเน่ะเป็นโรคนู้นโรคนี้นะครับแล้วก็ได้เสียชีวิตไปในตอนที่เขานั้นก็ไม่ได้เจอหน้าลูกสาวของเขาเสียด้วย ในตอนนี้ครับระหว่างที่กำลังนอนอยู่มันก็มีสัญญาณเตือนภัยจากไอ้เสานี่นะครับแม่งเป็นสีแดงกับสีส้มก็สื่อสารว่ามึงอันตรายแล้วล่ะหลังจากนั้นพี่ชายมองไปปุ๊บโอ้โหแม่งมีน้ำเมือกอะไรไม่รู้ออกมาจากปากครับส่องเข้าไปดูปุ๊บโอ้โหแม่งมีปรสิตมีหนอนอะไรไม่รู้ครับแม่งกำลังแดกลิ้นอยู่เลยครับโอ้โหอร่อยเชียวนะฮะ พี่ชายของเราแม่งไม่ทันช้าไม่รอช้าเลยครับนี่หยิบเอ็นแท่งๆนี่ขึ้นมาปุ๊บมันก็ทำเป็นเหมือนปืนเอาก็ยิงตุ้งเข้าไปนะครับทำให้ไอตัวหนอนนี่มันตายทันทีครับและเด็กนี้ก็ฟื้นขึ้นมาทันทีครับในตอนนี้ก็มีสัญญาณอันตรายมาจนเป็นสีแดงเรียบร้อยนะครับซึ่งทั้งสองคนก็นึกว่ามันน่าจะมีสิ่งที่ไม่น่าปลอดภัยนะครับอยู่ภายในโพรงถ้ำนะครับแต่จริงๆแล้วแม่งไม่ใช่เลยครับไอ้ตรงข้างหลังมันนั่นแหละครับโอ้โหแม่งไดโนเสาร์ตัวเบ้อเริ่มเลยครับกำลังจะรอแดกมันแล้วครับในตอนนี้นะครับนี่ดูโอ้โหนี่มันก็ต้องเล่นฉากแบบมีเงามาบังน้ำฝนนั่นแหละไอ้สองคนนี้ก็หันมาปุ๊บโอ้โหมึงแค่หน้ามันก็ตัวเบ้อเริ่มละนี่ปรากฏว่าพี่ชายไม่รอช้าครับยิงแป๊บโอ้โหเสือกยิงแม่นด้วยเข้าตาข้างหนึ่งของมันมันก็ตกใจครับทีนี้เด็กแม่งก็ตกใจเหมือนกันรีบวิ่งหนีเข้าไปในถ้ำครับส่วนพี่ชายมันก็รีบวิ่งเข้าไปในถ้ำมันก็ตกลงมาครับ พี่ชายมันคงนึกในใจว่ากูนี่โหหนักจริงๆเลยปรากฏว่าจริงๆแล้วในถ้ำนะครับแม่งก็มีไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับซึ่งก็แอบอยู่เหมือนกันนะครับ ทั้งสองคนก็พยายามเดินลัดเลาะเข้าไปแล้วก็มองไปในโพรงถ้ำนะครับซึ่งก็พบว่าไอ้โพรงถ้ำนี้แม่งน่าจะเป็นทางออกได้ว่าแม่งมีลมเข้ามานะครับพี่ชายมันก็เลยตัดสินใจนะครับทำระเบิดโยนตุ้มเข้าไปนะครับเลยทำให้น้องสาวนั้นสามารถหนีออกไปนะครับก็ค่อยๆบอกน้องสาวว่าเองต้องค่อยๆคลานเข้าไปนะแต่ในระหว่างที่คลานอยู่นั้นนะครับ อยู่ๆนะครับก็เกิดแผ่นดินไหวภายในถ้ำนะครับเลยทำให้ถ้ำนั้นปิดลงไปนะครับส่วนเด็กสาวสามารถออกไปได้นะครับส่วนพี่ชายของเรานั้นครับไม่สามารถออกไปได้ครับเพราะโพรงถ้ำแม่งปิดนะครับแม่งก็นึกในใจซวยละกูทำไงดีวะเนี่ย ก็เลยพยายามที่จะเดินหาทางออกไปนะครับปรากฏว่าแม่งมีไดโนเสาร์ที่แอบอยู่ในถ้ำอยู่นั่นแหละครับพยายามที่จะจ้องจะกินไอพี่ชายของเรานั่นเองนะครับพี่ชายของเราแม่งก็ถือปืนขู่ไว้นะครับหลังจากนั้นเขาไม่รู้จะทำไงเพราะว่าแม่งมืดจริงๆมองไม่เห็นนะครับก็เลยเปิดไอตัวเรดาร์ส่องดูนะครับว่ามีอะไรที่อยู่รอบๆตัวไหมปรากฏว่า แม่งค่อยๆมีเงา มีเงาโผล่เข้ามาเรื่อยๆที่บริเวณหลังนะครับ ซึ่งในตอนนี้พี่ชายก็รู้แล้วว่ากูจะต้องทำยังไง กูก็ต้องยิงปุ๊บปรากฏว่าโอ้โหแม่งเป็นปีศาจนกนั่นเองครับแม่งก็คือไดโนเสาร์นกนั่นแหละ ปรากฏไอ้นกนี่มันก็ลากไปเลยครับ ลากไปโอ้โหพี่ชายของเราแม่งก็จับปืนไม่ได้ทีอ่ะอันนี้ตอนนี้แม่งก็งับแขนแล้วปรากฏว่าแขนแม่งก็ไม่เป็นไรอีกพี่ชายของเราแม่งก็มองว่าโอ้โหนี่แม่งก็เป็นภาพ CG เลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วสร้างหนังแม่งก็คงจะตัดต่อได้อะครับแม่งก็เลยทำอย่างนี้มาปุ๊บปรากฏแสงเข้าตาปุ๊บพี่ชายของเราแม่งก็ยิงตายทันทีเลยส่วนน้องสาวออกมาปุ๊บก็ไม่รู้จะทำไงอ้าวไอ้ยานี่ใช่ไหมแม่งใครกินแล้วจะต้องตายใช่ไหมอ่ะฉันทำเป็นอาวุธไว้ก่อนเลยแล้วก็แบกไปครับ ในระหว่างนั้นนะครับ พี่ชายแม่งก็ตะโกนนะครับตะโกนหา ปรากฏว่ามองไปบนฟากฟ้าครับแม่งเริ่มมีดาวเคราะห์น้อยนะครับดวงเล็กๆค่อยๆพุ่งเข้ามาในโลกนะครับ เขาเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ปลอดภัยนะครับ ทั้งสองคนก็พยายามวิ่งกันนะครับวิ่ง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 ไปนะครับเพราะว่าอีกฝั่งนึงก็โดนไดโนเสาร์ไล่ตามแต่ปรากฏว่าพี่ชายของเราปุ๊บแม่งติดเข้าไปในบ่อโคลนนะครับส่วนน้องสาวเราแม่งก็โดนไดโนเสาร์ไล่ตามอยู่นะครับไอไดโนเสาร์เดียวนี้นะครับที่แม่งก็ดุเหมือนกันนะครับน้องสาวแม่งไม่รู้ทำไงอ่ะมึงติดในต้นไม้ใช่ไหมกูเอาระเบิดเม็ดมะยมหย่อนลงไปแม่งให้หมดเลยนะครับตอนนี้ระเบิดแม่งก็เปิดมาปุ๊บไดโนเสาร์บอกไอ้ซวยละกูแม่งกูตายแน่ปุ้งเลยนะครับในตอนนี้ครับน้องสาวเราก็ได้รอดพ้นแล้วส่วนพี่ชายของเราแม่งก็ค่อยๆจะจมมาแล้วน้องสาวของเราแม่งมาช่วยไว้ได้ทันนะครับแล้วก็จับให้พี่ชายของเรานั้นขึ้นมาได้ครับพี่ชายมาโอ้โหกูเป็นหนี้ชีวิตมึงเลยเนี่ยกูต้องพามึงกลับบ้านให้ได้เลยนะครับทั้งสองคนก็ค่อยๆเดินไปในตอนกลางคืนนะเพราะตอนนี้มันไม่สามารถที่จะนอนพักได้แล้วนะครับแล้วก็ใกล้ที่ยานพาหนะแล้วด้วยครับทั้งสองคนค่อยๆเดินเข้าไปแต่ก็ได้ยินเสียงไดโนเสาร์เดินตามหลังมานะครับทั้งสองคนก็ค่อยๆเดินเข้าไปนะครับในตอนนี้นะครับอยู่ภายในช่วงล่างของภูเขานะครับก็ต้องปีนขึ้นไปนะครับเขาเลยใช้ให้น้องสาวนะครับขึ้นไปปีนนะครับพี่ชายแม่งก็มองปุ๊บแม่งผูกเชือกซะโอ้โหมึงกลัวกูตกหน้าดูเลยครับหลังจากนั้นทั้งสองคนครับเขาก็ได้เข้าไปที่ยานนะครับพี่ชายของเรามันก็ไปตรวจเช็คระบบนะครับซึ่งระบบนั้นสามารถติดต่อไปที่ยานแม่ได้นะครับแต่ต้องเป็นลักษณะคือดีดยานตัวเองออกไปนะเพื่อส่งสัญญาณไปหายานแม่นะครับเพื่อที่ให้มาช่วยนะครับ ในตอนนี้นะครับยานไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับเขาก็เลยจะต้องหาวิธีซ่อมนะครับส่วนน้องสาวก็พยายามหาพ่อหาแม่ซึ่งก็พบว่าพ่อแม่กูแม่งตายหาหมดแล้วเนี่ยโอ้โหแม่ง so sad จริงๆเลยชายแม่งก็รีบเข้ามาปลอบทันทีครับว่าไอ้หนูไม่เป็นไรหรอกพ่อแม่มึงไปสบายละเหลือมึงเนี่ยแหละที่ยังอยู่ลำบากอยู่หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้กอดกันนะครับแล้วก็พยายามที่จะหาทางหนีออกไปนะครับเพราะตอนนี้นะครับดาวเคราะห์น้อยตอนนี้แม่งพร้อมที่จะพุ่งเข้ามาขโจนใส่โลกเรียบร้อยนะครับในยูนะครับก็มีพวกดาวเคราะห์เม็ดเล็กๆนะครับพุ่งเข้ามาครับเลยทำให้ยานเขาตกไปอีกจุดหนึ่งนะครับโอ้โหตอนนี้แม่งเป็นฉากที่แบบว่าเป็นสมัยยุคไดโนเสาร์ที่แม่งล่มสลายนั่นเองนะครับในตอนนี้ครับทุกคนก็เริ่มฟื้นคืนสตินะครับหลังจากที่ยานตกลงมาจากภูเขานะครับปรากฏว่าไดโนเสาร์นะครับทีเร็กนะครับโอ้โหมึงเป็นตัวเอกของเรื่องนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย มาปุ๊บแม่งกัดยานไม่รู้เรื่องเลยแล้วแม่งก็มองเนี่ยโอ้โหตามึงนี่คุ้นมากเหมือนดูภาคหนึ่งโดยเฉพาะเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับพี่ชายเราพยายามหาปืนแต่ปืนแม่งก็โดนอยู่ข้างนอกนั่นเองครับพี่ชายเราแม่งไม่รู้จะทำไงเลยทีนี้ก็ต้องพยายามดีดตัวเองออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็วิ่งออกไปเพื่อที่จะไปหยิบปืนนะครับหลังจากเขาเดินไปปุ๊บแล้วก็หยิบปืนอ้าวไอ้ห่าปืนแม่งกระสุนหมดสวยละกูทำไงดีวะเนี่ยอ้าวแม่งยิงไม่ได้ด้วยทีเล็กแม่งก็บอกมึงเสร็จกูแดกแน่ หลังจากนั้นนะครับทีเล็กก็พยายามวิ่งตามมาสวยพี่แฉงแล้วแม่งพยายามกดรหัสนะครับเพื่อให้สามารถยิงปืนได้นะครับในตอนนี้นะครับทีเล็กแม่งมาปุ๊บแล้วแม่งก็มากระโจนใส่นะครับไอ้น้องสาวเราแม่งไม่รู้ทำไงอ้าวกูต้องช่วยหน่อยละไม่งั้นเดี๋ยวพี่ชายกูแม่งตายแล้วกูออกไปไม่ได้ด้วยนะครับพยายามหลุดออกมาปุ๊บแล้วก็เอาโปรเจคเตอร์นะครับที่เป็นลูกของพี่ชายของเรานะครับฉายมาที่พื้นนะครับเลยทำให้ทีเล็กนั้นสนใจนะครับแล้วก็พร้อมที่จะมากระโจนแดกนะครับในตอนนี้ครับพี่ชายของเราแม่งก็เริ่มรู้สึกเสียใจนะครับที่โอ้ยลูกสาวกูจะโดนทีเล็กแดกแล้วเนี่ยไม่นั่นตายไปแล้วยังจะโดนวิญญาณเอามาโดนทีเล็กแดกอีกโอ้ยกูเสียใจคว้าปืนมายิงปุ้งปุ๊บที่คอแม่งตายทันทีเลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งแม่งเหมือนจะหนังเหนียวกว่านะครับอีกตัวหนึ่งแม่งพยายามที่มองโอ้โหมึงฉายโปรเจคเตอร์อย่างงี้ใช่ไหมกูแดกมึงตรงนี้เลยละกันแดกโปรเจคเตอร์แม่งเลยนะครับในตอนนี้ครับยานมันก็กลิ้งไปเรื่อยๆครับส่วนพี่แฉงเราพยายามยิงครับยิงไปเรื่อยๆยิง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 แม่งยิงรัวยิงรัวยิงจนกระสุนหมดเกลี้ยงเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้นะครับทีเล็กแม่งก็ตายนะครับคืองงมากเลยตัวแรกมึงโดนนัดเดียวตายตัวสุดท้ายแม่งโดนทั้งแม็กเลยนะครับถึงกว่าจะตายนะครับ ในตอนนี้นะครับปืนแม่งก็กระสุนหมดละปรากฏว่าไอ้ตัวแสบตัวเดิมครับที่อยู่ในถ้ำตอนที่เขาหนีเข้าไปในถ้ำนะครับมาเฉยเลยนะครับ พี่ช้างเราบอกว่ามึงรีบขึ้นยานไปแล้วมึงรีบหนีไปเลยเพราะว่าโลกใบนี้กำลังจะระเบิดพี่ช้างเราแม่งก็รีบวิ่งมานะครับขาเปๆมาด้วยส่วนไอ้นี่แม่งโอ้โหขาวิ่งมาแบบ แนวเสือสิงโตเลยครับนี่โอ้โหแม่งอย่างกับสิงเลยนะครับพยายามมาปุ๊บมองมานี่มึงยิงตากูบอดข้างหนึ่งมึงจำกูได้ไหมมึงจะโดนกูแดกแน่ปรากฏว่าเด็กสาวของเราไม่เอาแท่งไม้ครับเสียบตาข้างหนึ่งเลยใจโอ้โหตากูเหลือข้างเดียวมึงจะมาแทงตากูอีกข้างหนึ่งตอนนี้กูมองไม่เห็นอะไรแล้วโอ้ยกูทรมานเหลือเกินพยายามคลานนะครับพยายามหนีนะครับแล้วก็พยายามที่จะสู้นะครับปรากฏว่าน้ำพุร้อนแม่งพุ่งเข้ามาปุ๊บลวกที่ตัวไปเต็มๆครับต้องบอกว่าน้ำพุร้อนนี่คือแม่งร้อนมากจริงๆครับดูเดี๋ยวโอ้โหแม่งเนื้อละลายเลยนะครับต้องบอกว่านัดเดียวตายทันทีนะครับด้วยความร้อนของน้ำพุร้อนนะครับในตอนนี้สองคนบอกเอ้ยเราต้องรีบหนีขึ้นไปยานแล้วขึ้นไปที่ยานขึ้นไปที่ยานปรากฏว่ายานแม่งสามารถออกมาได้จริงๆครับแล้วก็ออกมาได้นะครับในขณะที่ ดาวดวงนี้นะครับหรือโลกนะครับนี่แม่งโดนดาวเคราะห์น้อยนะพุ่งเข้ามาชนโลกครับแล้วแม่งก็แบบ เป็นภาพที่ ทุกคนก็อยากจะดูนะถึงแม้ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นก็ตามนะครับนี่นะครับโอ้โหแม่งแรงจากขีปนาวุธแล้วด้วยตูมอย่าง กับนิวเคลียร์ถล่มโลกเลยนะครับ ในตอนนี้นะครับ เลยทำให้ทั้งสองคนนะครับหนีออกมาได้ครับ แล้วก็ได้ดูปรากฏการณ์จากโลกใบนี้นะครับ ทั้งสองคนก็ดูโอ้โหแม่งกูพวกเรารอดแล้วเว้ยไปเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับ ทิ้งให้โลกนะครับ ที่เป็นโลกยุคเดิมนะครับ ค่อยๆ ปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับ และหนังเรื่องนี้ก็จบลงนะครับ จบลงที่ว่าทั้งสองคนสามารถหนีออกมาจากโลกใบนี้ได้นะครับ ส่วนวิวัฒนาการของโลกเรานั้นนะครับ ก็ค่อยๆวิวัฒน์ไปเรื่อยๆครับ เป็นยุคหนาวหลังจากที่เกิด ภัยแล้งนะครับ แล้วก็เกิดมีพงหญ้านะครับ มีหญ้ามีอะไรพวกนี้ครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมีมนุษย์เข้ามาอยู่มากขึ้น แล้วก็กลายเป็นตึกราบ้านช่องนะครับ และหนังเรื่องนี้มันก็ค่อยๆจบลงนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะโว้ย